สำหรับดวงดาวที่จะโยกย้ายในรอบนี้สำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับ เรามาเริ่มกันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกที่เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีหลังจากนั้นตัวดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งอ่อนกำลังหรือนิดในวันที่สามพฤศจิกายนเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที วันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนดาวพระเกตจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภอยู่ที่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที หลังจากนั้นนะครับตามมาด้วยวันพุธที่สิบห้าพฤศจิกายนเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกได้ตำแหน่งเป็นเกษตรมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็ตามด้วยดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกในวันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน สิบห้านาฬิกาหกนาที แล้วก็สุดท้ายปลายเดือนคือวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ดาวพระพุธก็โคจรอีกครั้งเข้าสู่ราศีธนูนะครับก็มีตำแหน่งเป็นปะอ่อนกำลังแต่โบราณเขาเรียกพุธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวซามเขาเริ่มเข้าเวลาตีสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเท่ากับดาวพระพุธ ย้ายสอง ราศีในเดือนเดียวนะครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย มีดวงดาวนะครับนับเป็นครั้งเนี่ยย้ายหกครั้งนะครับ ในเดือนเดียวสำหรับพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นรายละเอียดของ สิบสอง ราศีต่างๆย่อมเกิดผลกระทบแน่นอน เรามาติดตามรับชมกันได้ในรายละเอียดต่อไปนี้ครับ มาถึงท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎชาวราศีกรกฎนะครับในเดือนนี้ยังไงก็ตามภาพรวมก็ต้องบอกไว้ก่อนเรื่องราวของความรักนะครับดาวความรักมันไปอยู่มุมมรณะเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องสูญเสียคนรักคนรักเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเลิกกับคนรักมันก็ยังคงเป็นจังหวะนั้นอยู่นะครับมันก็ไม่ใช่มุมดาวที่ดีสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องขอให้ประคับประคองและอดทนกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยววันข้างหน้ามันจะค่อยๆดีขึ้นแต่ถ้าใครที่บอกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยโสดอยู่แต่กำลังคบคบคุยคุยกันยังไม่ได้มีแฟนเออแนวโน้มการเริ่มต้นของการคุยเนี่ยในเดือนนี้ผมว่ามีโอกาสที่มันจะสมหวังนะครับแต่ว่าการคบการคุยที่ได้เจอในช่วงนี้ที่ดีกับดวงชะตาลัคนากรกฎเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่พูดตรงแฟนหรือว่าคนรักที่เจอในช่วงนี้เป็นคนพูดตรงเปิดเผยทำอะไรกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไวเป็นคนที่พูดแล้วเรียกว่าเหมือนจะขวานผ่าซากแต่การพูดของเขาเนี่ยมันก็เป็นการที่พูดเหมือนให้กระตุ้นหรือเตือนสติเราได้เรียกว่าคำพูดที่ซื่อสัตย์มักขัดหูคนมันจะไปทรงอย่างนั้นก็ขอให้คุณทำใจให้ดีๆแต่คิดว่าเป็นไปในจังหวะมุมดาวที่ดีแน่นอนนะครับถ้ารับฟังกัน ต่อมาเรื่องราวของเงินเงินทองทองแหมอันนี้ผมว่าเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดี เพราะว่าโอกาสในเรื่องของบ้านช่องห้องหับเรื่องของรถยนต์ต่างๆหรือเรื่องของเงินเงินทองทองตอนนี้นะครับดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนที่สามแก่ดวงชะตาเขาเรียกปทุมเกณฑ์ จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยศุกร์เป็นสามเนี่ยอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นตัวของปทุมเกณฑ์ดังนั้นตัวดาวศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์ในดวงชะตาของท่าน จังหวะทิศทางแนวโน้มที่ดีในเดือนนี้พฤศจิกายนเต็มเดือนเนี่ย โอเคเป็นเป็นในจังหวะที่โอกาสสมหวังโอกาสสำเร็จโอกาสได้ดีเนี่ยมันมานะครับดังนั้นก็ขอให้ขยันขันแข็งทำอะไรเต็มที่อาจจะมีคนอิจฉาสกัดกั้นบ้างไม่ต้องกังวลนะครับถือว่าอยู่ในมุมทิศทางที่ดีเพราะว่าเรื่องของงานเนี่ยดาวพฤหัสบดีเขาก็อยู่ในเรือนของงานในดวงชะตาของคุณโดยตรงดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ ใครก็ตามที่ผ่านมาโดนว่ากล่าวโดนไซโคโดนใส่ความตอนนี้นะครับดาวราหูก็ได้ผ่านพ้นออกไปแล้วตัวดาวพฤหัสบดีเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จากเดิมที่เคยขัดแข้งขัดขาคุณก็เกษียณผลัดเปลี่ยนนายเข้ามาใหม่ก็เป็นคนที่เห็นโอกาสเห็นช่องทางจะดันคุณให้เจริญแต่ในขณะเดียวกันต้องระมัดระวังอยู่มุมหนึ่งดาวพระราหูเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะเขาโยกมาอยู่มุมสุภะแก่ดวงชะตาดังนั้นนะครับจะแปลความหมายให้ฟังมรณะแปลว่าสูญเสียสุภะแปลว่าชื่อเสียง เมื่อราหูเขาย้ายมาแล้ว งานดีโอกาสได้รับการเจริญเติบโตมันมาแต่มันก็มาพร้อมกับข่าวเสียหายของคุณหรือถูกทำลายชื่อเสียงจะมีข่าวฉาวดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลเพราะเดือนนี้คุณได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์อยู่มันถือว่ามุมที่ดีคุณสามารถผ่านพ้นไปได้ก็เรียกว่าใครพูดอะไรก็ปล่อยให้เขาพูดไปเราไม่ต้องสนเราไม่ต้องยุ่งเราก็ทำหน้าที่ที่ดีของเราไปโอกาสโปรเจกต์โครงการที่จะเริ่มต้นใหม่โอกาสที่จะการลงทุนใหม่ผมว่าในเดือนนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะทำได้ สามารถที่จะศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมใหม่ๆยังเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีแต่ในเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องดูนิดนึงเพราะว่ามันมีเกณฑ์อยู่จุดหนึ่งเขาบอกว่ามีเกณฑ์สูญเสียเลือดเนื้อดังนั้นก็ขอให้คุณทำอะไรให้รอบคอบอย่าขับรถเร็วนะครับใครที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็อย่าเร็วมากใครที่ขับรถยนต์ก็อย่าขับรถเร็วมากในช่วงเวลาเหล่านี้ก็ขอให้ระมัดระวังกันสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรื่องราวดีๆก็จะเป็นไปตามที่อาจารย์ได้พยากรณ์ไว้ประกอบกับ ตัวดาวพระเกตก็อยู่มุมลาภนะครับลาภะหรือลาภของดวงชะตาคุณก็จะไปสักการะขอพรบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้เคารพนับถือเพื่อขอให้คุณมีความสำเร็จเกิดขึ้นใครที่เขาจ้อง กล่าวหาคุณที่ไม่เป็นเรื่องจริงก็เดี๋ยวเขาก็จะแพ้ภัยไปเองคุณก็สักการะบูชาหรือคุณก็ทำบุญใส่บาตรทุกวันอันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่สามารถให้คุณผ่านไปได้อย่างราบลื่นราบเรียบได้โดยง่ายนี่ก็คือตัวของบทสรุปลัคนาราศีกรกฎเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตอนนี้นะครับ มีคอร์สเปิดหลักสูตรสอนออนไลน์ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์แบบ ละเอียดเจาะลึกนะครับแต่กังวลว่าเราไม่มีพื้นจะเรียนรู้เรื่องไหมเอาหัวไปเป็นประกันคุณเรียนรู้เรื่องแน่คอร์สนี้นะครับหลักสูตรที่เราได้เปิดสอน คุณสนใจคุณสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ สอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานจนมีพื้นฐานแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าใครที่มีพื้นฐานองค์ความรู้อยู่บ้างคุณมาเรียนคอร์สนี้คุณจะเข้าใจหลักสูตรมากขึ้นคุณจะเข้าใจเรื่องของโหราศาสตร์มากยิ่งขึ้นและคุณจะเข้าใจในรายละเอียดต่างๆมากขึ้นสามารถที่จะมีความรู้ป้องกันการถูกหลอกหรือสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากในหลักสูตรเราเนี่ยสอนตั้งแต่ไม่มีความรู้ปูพื้นฐานมีภพตนุกดุมภะการเงินการทองหรือว่ารวมไปถึงเรื่องของพื้นฐานการวางฤกษ์ก็ปนในนี้ด้วยนะครับในเรื่องของพวกลูกพิษต่างๆมันเป็นพื้นฐานหรือบาดฐานเพื่อจะก้าวขยับเข้าไปสู่ในเรื่องของฤกษ์อีกด้วยมันจะเป็นหลายส่วนประกอบกันแต่รับรองว่าใครที่ไม่มีพื้นโหราศาสตร์เรียนหลักสูตรนี้ได้อย่างแน่นอนหรือคนที่มีพื้นโหราศาสตร์มาเรียนหลักสูตรนี้ผมว่าคุณจะเข้าใจได้อีกเยอะพอคุณเข้าใจแล้วนะครับเวลาผมพยากรณ์สิบสองราศีแล้วคุณฟังคุณจะได้เคล็ดลับเพิ่มเติมต่างๆมากมายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณสามารถนะครับชำนาญการขึ้นแล้ววันหน้าจะใช้ดวงชะตาไปช่วยเหลือคนนะครับผมหรือว่านำไปช่วยเหลือครอบครัวคนในครอบครัวช่วงนี้ควรลงทุนเอ๊ะช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางช่วงนี้ทำกิจการได้ดีสามารถที่จะส่งผลให้คุณสามารถทำอย่างนั้นได้ก็ถือว่านะครับวิชานี้เป็นวิชาที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้กับทุกๆคนทุกๆท่านใครสนใจนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับข้างล่างนี้แล้วก็มาเจอกันมาเรียนกันนะครับ